สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการ reaction อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับ เอ็ม วี เพลง Any ของ Stray Kids ซึ่งเพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆ เราก็เลยอดที่จะมาทำ reaction ไม่ได้ แล้วก็มาดูพร้อมกันกับทุกๆคนด้วย ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง คือจากตัวอย่างที่เคยปล่อยออกมาคือเพลงนี้มีจังหวะตืดๆแบบชวนเต้น ยังไงก็ไปรับชม เอ็ม วี กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง หนึ่ง สอง สาม คือเปิดมาก็คือแบบตืดๆแบบฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็ต่อด้วยโหแรปโหดของชางบินก็คือสุดจริง น้องลิโก้โอ้ยน้องนอนโอ้ยเธอ
원하는 건 많지만 나는 내 입맛은 미식까지 까다로워. 아니 내 말은 그게 아니고 먹을만한 사이라
ดีอ่ะ
항상 맘에 드는 건 다 귀여워. Blah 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 원하는 건 많아. 성
ดูดีอยู่เด้ออะไรอย่างเงี้ยเออแบบตืดๆแบบได้เรื่อยๆอ่ะ เอ็ม วี ก็เออสวยอยู่แบบมีความเล่นแฟเล่นไฟอย่างเงี้ยน้องอินซูมินดีอ่ะโอ้โอ้ยน้องฮานโอ้ดีอ่ะชอบชอบ
돼. 가야 하나 저 다른 별로 저 별로 그래 빼고 말은 그대 다 별로 그래 빼고 말은 그대 다 별로 충분한 건 찾게 돼. 아니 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 oh.
ชอบอ่ะ เอ้ย แบบดีเลยอ่ะ เอ้ย หลังจากที่ฟังเพลง Any ไปแล้ว คือ เอ็ม วี คือชอบชอบการเล่นแสง เล่นแสงเล่นสีไฟอะไรกันแบบเนี้ย เออ มันดูแบบ แปลกตาดี แต่ก็ชอบ แล้วก็ทุกคนมันดีมากตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดเพลงมาเลย จนถึงจบเพลง คือสำหรับเนี่ย เราชอบแนวแบบนี้ด้วยไง แล้วนี่คือโยก โยกตามได้แบบสบายๆอ่ะ เออ ถึงแบบ แล้วยิ่ง แล้วถ้าแบบ feel การ การฟังเพลงด้วยการใส่พวกหูฟังอย่างเงี้ย แล้วเปิดแบบดังๆนะ แล้วคือแบบโยกอยู่งั้นแหละ <laughs> ไม่ต้องแบบอันนี้เลย คือเป็นเพลงที่แบบจังหวะเพลงมันชวนโยกชวนเต้นอยู่แล้ว แล้วทุกอย่างใน เอ็ม วี คือผู้ชายก็อย่างที่รู้คือดีทุกคน แล้วเพลงนี้ก็ ถ้าให้คะแนนก็คือยังก็ยังให้สิบอยู่ดีอะ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวด้วย แต่นี่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเทสการฟังเพลงของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ยังไงก็ขอฝากอัลบั้ม Repackage in Light ด้วยนะคะ มีหลากหลายแนวเพลงให้เลือกฟังกันเลย แล้วตอนนี้เพลง Backdoor ก็ทะลุ ห้าสิบ ล้านไปเรียบร้อยแล้วแบบเก่งมาก เก่งมาก Stray ทั้ง Stray ทั้ง Stray Kids คือเก่งมากๆจริงๆ แล้วยังไงก็ขอฝาก เอ็ม วี Backdoor ด้วย แล้วก็ เอ็ม วี เพลง อี เอ็กซ์ แล้ว แล้วก็ เอ็ม วี เพลง Any ด้วย คือแบบเข้าไปดูเข้าไปปั่น เอ็ม วี กันได้ เลือกแล้วก็เลือกฟังเพลงในอัลบั้มกันได้นะคะ คือแบบอาจจะเจอเพลงที่ชอบสัก หนึ่งถึงสอง เพลงก็ได้ เออ เพราะว่ามีหลากหลายแนวอย่างที่บอกไปสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับนี้ บ๊ายบาย